สวัสดีครับ Story BOWL Podcast วันนี้นะครับเรามากันในหัวข้อ Based on True Story เขียนนิยายจากเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณกันนะครับ เพราะชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยเรื่องพลิกผันที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเหตุการณ์เดียวก็สามารถเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตของเราได้ เชื่อว่าในชีวิตคนเรานั้นยิ่งผ่านไปนาน ยิ่งมีประสบการณ์ที่อยากจะเล่าหรือบอกต่อ และหลายคนก็คงอยากจะเล่าออกมาในรูปแบบของการเขียนนิยาย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนเหตุการณ์จริงเป็นแรงบันดาลใจ ในการเขียนนิยายหรือที่เรียกกันว่า Based on True Story กันนะครับผม Based on True Story คือการใช้เรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เป็นแนวทางหรือแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่อง ในกรณีนี้นิยายจะถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้เหตุการณ์หรือประสบการณ์จริงเป็นแรงบันดาลใจ หรือพื้นฐานในการสร้างสรรค์เนื้อเรื่อง ซึ่งอาจจะมีการปรับเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงบางส่วน เพื่อให้เข้ากับรูปแบบของนิยายนั่นเองครับ แล้วเราจะเขียนอย่างไรให้เป็นนิยาย อันดับแรกเราต้องเริ่มจาก หนึ่ง เริ่มต้นจากการลำดับเรื่องจริงที่อยากเล่า เราต้องลำดับเรื่องจริง เหตุการณ์จริงที่จะเอามาเล่าให้ชัดเจนเสียก่อน ว่าเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้าง ส่วนสำคัญที่สุดคือที่อยากจะเล่าคืออะไร ลองใช้ tool ของ Story BOWL ช่วยเขียนเป็น Stock Storyline ดูนะครับ แล้วเราจะเห็น ห้า องค์ประกอบสำคัญจากเรื่องจริงของเรา อย่าลืมถามตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะเล่านั้น มันทำให้ตัวเราและคนอ่านได้เรียนรู้อะไร เพราะสิ่งนั้นคือธีมของนิยายเรานั่นเองครับ สอง สร้างคาแรคเตอร์หลัก หลายครั้งเรื่องที่เราอยากเล่าก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเรา หรือไม่ต้องการให้รับรู้ตัวตนในชีวิตจริงซะทีเดียว เราต้องจินตนาการเพิ่มตัวตนให้ตัวละครนั้นแตกต่าง หรือเข้ากับ story มากขึ้น ลองกำหนดลักษณะและบุคลิกภาพของตัวละครให้มีความสมจริง ให้พวกเขามีความสำคัญและสร้างความรู้สึกให้กับคนอ่าน ลองคิดอาชีพที่เหมาะจะเล่า ช่วงวัย เพศ ภูมิหลัง รวมทั้งตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องมีอยู่จริง เป็นตัวที่เสริมเข้ามาให้เรื่องราวสนุกก็ได้ มันอาจจะมาจากความคิดที่ว่า ถ้าในเหตุการณ์จริงๆ มีคนอย่างนี้ด้วยจะเป็นอย่างไร สาม กำหนด Plot เรื่อง เลือกส่วนของเรื่องราวที่ต้องการเน้น และสร้างเป็นเรื่องนิยายมาก่อน จากนั้นก็ใส่เรื่องราวของพล็อตให้ครบ ตรงนี้สามารถใช้ Story BOWL Canvas ช่วยเติมเต็มเรื่องราวได้นะครับ หากส่วนไหนยังขาดไป ในเรื่องจริงไม่มีหรือรู้สึกว่าไม่ใช่ส่วนที่นำมาโฟกัส เราก็เติมส่วนนั้นผสมจินตนาการลงไป รวมทั้ง mission ต่างๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเรื่องจริงทั้งหมด จำไว้ว่านิยายนั้นสนุกด้วยพล็อตของเราที่เราสร้างครับผม การตัดความน่าเบื่อของเรื่องจริงไปบ้าง นั่นหมายถึงในเหตุการณ์จริงๆ อาจจะมีความเหนื่อย ราบเรียบบางช่วง มีการเล่าเรื่องหลายส่วนให้เราตัดรวบเอาแต่จุดที่จำเป็นมา และเพิ่ม beat ด้วยการสร้างความตื่นเต้นและน่าลุ้นให้มากขึ้น มีการเอาใจช่วยตัวละครด้วยอุปสรรคขั้นกว่า ลองสร้างสถานการณ์เกินจริงเพิ่มเข้าไป เมื่อได้สิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็เริ่มขยายเป็นทรีทเมนต์และเขียนนิยายกันนะครับ โดยในนิยายควรมีเรื่องจริงมากแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวนั้นมีการเล่าที่ยาวและซับซ้อนมากเท่าไหร่ หากมาจากเหตุการณ์เพียงสั้นๆ เช่น ประสบการณ์รถชน การเล่าก็อาจจะเน้นชีวิตช่วงก่อนและหลังเหตุการณ์นั้นมากกว่า แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์หลัก เช่น ประสบการณ์การเป็นแพทย์ เราก็อาจจะเล่าเรื่องนั้นยาวๆได้ ส่วนสำคัญในการเล่าเรื่องราวที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงคือ แก่นและเหตุการณ์ ไม่จำเป็นต้องนำชื่อบุคคลหรือสถานที่จริงมาเอ่ย หากไม่ได้รับการยินยอมเสียก่อน นั่นก็เพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมาที่หลัง โดยเฉพาะหากเรานำเสนอในด้านลบ อย่าลืมว่าเมื่อเราเขียนโดยสร้างจากเรื่องจริง คำนี้จะมีอิทธิพลกับผู้อ่านที่อยากรู้เรื่องราวนั้นๆเสมอนั่นเองครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ขอให้เริ่มต้นเขียนออกมาได้สนุก และยังคงสารที่ต้องการสื่อออกไปให้กับคนอ่านครบถ้วนด้วยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ หวังว่าเทคนิคนี้จะสามารถช่วยงานเขียนของทุกคนได้นะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Story BOWL เพื่ออัปเดตเทคนิคความรู้และพูดคุยกับเหล่านักสร้างสตอรี่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดหัวข้อและความรู้ใหม่ๆจากพวกเรา Story BOWL กันนะครับ